โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยนะครับ ผมมีอะไรให้เล่นเราก็เล่นกันไปเรื่อยเนาะ ก็อันนี้นะครับ ถึงคิวของ deck Baby Dragon แล้วนะครับ ผมก็เป็นคิวที่แบบหลายๆคนรอคอยว่า เอ้ย ผมจะทำคลิปออกมารีวิวแบบไหนดีนะครับ ผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นโจทย์ยากมากๆเลยนะครับสำหรับผมที่ว่าจะต้อง create deck Baby Dragon นะครับผม ซึ่งพอผมไปหาข้อมูลแล้วเนี่ย สายส่วนใหญ่สำหรับ pro player เลยนะครับ อย่างผู้เล่นที่เล่นกันมาโดยตลอดเนี่ยเขาก็จะเล่นแบบอารมณ์แบบทาริวิลยาไอแมนคิสนะครับผม แล้วก็โมสายแปลกๆ ซึ่งผมมองว่า ถ้าไม่มีประสบการณ์เล่น deck นี้มาก่อนเลยนะครับ เป็นการยากมากๆเลยนะครับผมก็ตามสภาพอะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมีสายตรงนะครับผมต้องบอกว่าสายตรงของเขาเนี่ยก็คือสายเจ้า เมื่อเราใส่เจ้า Dragon Cosplayer มานะครับผมก็ มันเป็นตัวที่แบบว่า ออกมาเพื่อเล่น deck Baby Dragon อะไรประมาณนี้ป่ะ เพียงแต่แบบว่าเราไม่ค่อยเห็นคนใส่เลยนะครับผมก็คือไม่เคยเห็นตัว deck เต็มๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบ deck นี้นะครับผมสำหรับ pro player นะครับบอกได้เลยว่าไม่เหมาะนะครับผมสำหรับ deck Baby Dragon อันนี้เนี่ยผมแนะนำเลยว่าคนที่จะเข้ามาดูนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆครับผมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสามารถตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับวิธีการเล่นเพื่อสร้างความเข้าใจกับ deck Baby Dragon ก่อนเนาะโอเคนะครับผมก็ list นี้สายตรงเลยนะครับผมสาย Dragon Cosplayer แล้วก็เล่นมาทิอัสนะครับผมแล้วก็เป็น Baby Dragon โดยโดยเต็มรูปแบบเลยนะครับผมโอเคเราไปดูความสามารถของแต่ละตัวกันดีกว่าเนาะโอเคจ้า ขอเริ่มที่ตัวแรกครับนั่นก็คือ Dragon Cosplayer นะครับผมคนนี้เนี่ยเป็น Dragon เป็น Tamer นะครับผมเป็นธาตุลมเลเวลสอง เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีสอง Attack สิบเอ็ด Defense สิบเอ็ด Speed ห้านะครับคนนี้อยู่ในชุดไทอัมพันนะครับผมตอนนี้เนี่ยบล็อกไทอัมพันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมก็คือจะอยู่ในของ Galaxy เท่านั้นนะครับผมน่าจะอยู่สองหรือสามนี่แหละนะครับผมลองไปลุ้นกันดูนะครับผมนะหาไม่ยากนะครับผมจริงๆตามร้านน่าจะเยอะแยะเลยอ๋อ โอเคมีธาตุรวมร่างครับบอกว่ารวมร่าง Dragon หนึ่งใบ Attack จะเป็นสิบสี่ยืนเอ่อ เอ็ม พี ค่าโจมตีสองหน่วยถ้ารวมร่างสองตัวนะครับถ้ารวมร่างที่สอง Attack จะเป็นสิบเอ็ดการโจมตี all นะครับผม เอ็ม พี ค่าโจมตีสี่หน่วยนั่นเองนะครับผมมี ability สองอันครับบอกว่า Dragon Level หนึ่งของเรานะครับผม Attack บวกหนึ่ง Defense บวกสองนะครับผมแล้วก็ ability อันที่สองบอกว่า ขณะที่การ์ดใบนี้ต่อสู้นะครับการ์ดใบนี้ Attack บวกสองตามจำนวน Dragon นะครับเลเวลหนึ่งในสนามและหรือในชายเรานะครับผมก็คือบวกสองไปเรื่อยๆนะครับผมจึกๆๆๆตามจำนวนของลูกมังกรยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งบวกเยอะนะครับผมตามนั้นเลย แล้วก็มี skill ครับถัดลงมาครับบอกว่าไล่ฟรี Dragon ธาตุลมเลเวลหนึ่ง หนึ่งใบในกองเรานะครับจ่าย เอ็ม พี เพียงหนึ่งหน่วยเท่านั้นแต่ skill นี้นะครับทำงานแค่หนึ่งครั้งต่อเกมต่อตัวจ้ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมีสี่ตัวก็เรียกตัวลมได้สี่ครั้งนะครับผมจ่ายแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม อ่าแล้วก็มี skill ล่างสุดครับบอกว่าร่ายฟรีการ์ดใบนี้เนี่ยจากกองนะครับผมถ้า deck เรามีแต่ Tamer ธาตุลมและหรือ Dragon level หนึ่ง เอ็ม พี ค่าร่ายสองนะครับผมคือพูดง่ายๆคือเจ้า Dragon Cosplayer เนี่ยครับถ้าเราเล่นตรงตามเงื่อนไขเลยก็คือมีแค่ Tamer ธาตุลมและหรือ Dragon นะครับผมเลเวลหนึ่งเนี่ย คือเจ้าเนี่ยมันจ่ายสอง เอ็ม พี แล้วกระโดดออกมาจากกองได้เลยนะครับผมแค่โดดใน turn นะครับไม่ fear นะ สามารถกระโดดออกมาจากกองได้นะครับเรียกว่าออกมาเป็นแท้งให้เพื่อนนั่นเองนะครับผมเพราะบอกได้เลยว่า deck นี้เนี่ยลูกมังกรบวกกันน้อยมากๆนะครับค่าพลังบวกน้อยมากๆนะครับผมส่วนวิธีการเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปครับ ขยับตัวถัดมาจ้านั่นก็คือมาทิอัสเลยนะครับผมอ่า ก็เป็น The Dragon Saga นะครับผมคนนี้เป็น art remake มาใหม่นะครับก็คืออยู่ใน Dragon Saga เหมือนกันนะครับผม เป็น Tamer ธาตุลมเลเวลหนึ่งนะครับผมอ่า เอ็ม พี ค่าร่ายสองค่าโจมตีหนึ่ง Attack เจ็ด Defense เก้า Speed สี่นะครับผมมีธาตุรวมร่างครับบอกว่ารวมร่างกับชุดของ Dragon Saga นะครับผม Attack จะกลายเป็นเก้าการโจมตีเป็น All เอ็ม พี สี่หน่วยนะครับผมในเรื่องของการใช้การโจมตีแต่ผมบอกได้เลยว่ามาติอัสตัวนี้ผมไม่เคยเอาไปตีเลยนะครับคือแบบถ้ามันไม่จวนตัวทะลุจริงๆนี่คือน้องอยู่เฉยๆไปเลยนะครับผมมี ability เข้ามาครับบอกว่าถ้ามี Dragon อื่นในสนามเรานะครับสามารถแสดงทารอต เอ็ม พี ค่าให้ศูนย์นะครับผมชุด Dragon Saga หนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนะครับผมก็สามารถหา Mystic search ขึ้นมาได้ Mystic เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวผมท้ายคลิปแปะให้ดูเช่นกันครับผมมี skill ครับบอกว่า Dragon เอ็ม พี ค่าร่ายหนึ่งนะครับผมชุด Dragon Saga ฝ่ายเราเนี่ย Attack บวกสอง Defense บวกสองนะครับผมอนัน turn และไม่ถูกทำลายจากการสวนกลับใน sub turn นี้นะครับผมจ่ายหนึ่ง เอ็ม พี เป็น skill ที่บวกพลังให้เพื่อนแล้วก็ sub เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนี่ buff เพื่อนให้เก่งขึ้นนะครับอย่างน้อยๆก็คือไม่ตายจากการสวนกลับนั่นเองบอกได้เลยว่ามีท่าตีแน่นอนแต่แอบเสียดายตรงที่ว่าเขาจิ้มให้กับมังกร เอ็ม พี ค่าร่ายหนึ่งในชุด Dragon Saga เท่านั้นนะครับผมซึ่ง Dragon Cosplayer เนี่ยตัวด้านซ้ายเนี่ยจะไม่ได้รับ skill นี้แน่นอนครับการันตีเลยนะครับผมแล้วก็มาถึง skill สุดท้ายครับเป็น skill สุดแกร่งครับบอกว่าร่ายฟรี Dragon เอ็ม พี ค่าร่ายหนึ่งนะครับผมชุด Dragon Saga หนึ่งใบในกองหรือในมือเรานะครับผมเมื่อมี Dragon อื่นในสนามเราอ๋อ fix เอ็ม พี หนึ่งนะครับผมก็ หนึ่งร่ายนะครับผมจะจากกองหรือจากมือเราได้หมดเลยนะครับผมก็ดูดีฮะ อ่ะขยับตัวถัดมาครับผม Baby อ่าเป็น Baby with Dragon นะครับผมเป็นธาตุลมและอ่า Dragon ธาตุลมเลเวลหนึ่ง เอ็ม พี ค่าร่ายหนึ่งค่าโจมตีหนึ่งนะครับผมต้องบอกเลยว่า เอ็ม พี ค่าร่ายของ deck นี้เนี่ยค่อนข้างถูกถูกมากๆนะครับเพราะว่าคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะครับผมเนาะ เอ็ม พี ค่าร่ายหนึ่งค่าโจมตีหนึ่ง Attack สิบ Defense แปด Speed ห้าไม่มีธาตุลมล่างอยู่ในชุด Dragon Saga เช่นกันนะครับผมเข้ามานะครับผมเป็น ability อ่าจากการร่ายปกติหรือจาก Tamer นะครับผมสามารถเลือกหนึ่งอย่างนะครับผมเลือกอันแรกบอกว่านำ พี เอส หนึ่งใบที่ติดบน seal หนึ่งใบในอ่ามาติดที่ seal เรานะครับผมก็โอเคเลย ก็กระตุกนะครับเรียกว่ากระตุก Mystic ชนิด พี เอส นั่นเองนะครับผมแล้วก็เลือกอันที่สองครับบอกว่าแสดง Dragon level หนึ่งนะครับผมหนึ่งใบในมือจากนั้นแสดงเนมมาทิอัสนะครับผมชุด Dragon Saga นะครับหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือนั่นก็คือหาตัวทางด้านซ้ายนั่นเองนะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงานหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับผม แล้วก็มี ability ด้านล่างครับบอกว่ามีลมหรือ Tamer อื่นในสนามเรานะครับผมการ์ดใบนี้โจมตีข้ามไปยัง defense line ได้นะครับผม อย่างที่ผมบอกคือพลังเขาน้อยมากนะครับผมคือแบบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรประมาณนี้ครับถ้า buff กันแบบช่วงต้นๆนี่คือพลังน้อยมากนะฮะแต่การบินไปหลอยหลังด้วยใจ เอ็ม พี แค่หนึ่งนี่คือดูดีนะผมมองว่าดูดีนะครับผมโอเคขยับตัวถัดมาฮะอ่าเป็น Baby Light Dragon นะครับผมอ่ามังกรธาตุแสง Dragon level หนึ่ง เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีหนึ่ง Attack สิบ Defense เก้า Speed สี่นะครับผมเข้ามาจากการไล่ปกติหรือจาก Tamer นะครับสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างเลือกอันแรกบอกว่าทำลาย Mystic ได้หนึ่งใบนะครับผมถ้าเลือกอันที่สองครับบอกว่าถ้ามี Dragon อื่นในสนามเรานะครับผมการ์ดใบนี้ป้องกันการโจมตีและ curse หนึ่ง turn บอกได้เลยว่าคนนี้แอบเป็นแท้งต้นเกมครับนะประมาณนั้นเลย แล้วก็มี ability สุดโหดครับบอกว่าการ์ดใบนี้เนี่ยบวก Attack ตาม Dragon level หนึ่งในสนามและหรือในชายเรานะครับผมผมบอกได้เลยว่าเจ้าตัวแสงเนี่ยครับรักษาให้ดีๆในช่วงต้นครับพอช่วงท้ายเขาจะกลายเป็นตัวตีที่ดุมากนะครับผมประมาณนั้นเลย ขยับตัวถัดมาครับผมเป็น Baby Dark Dragon นะครับผมเป็นมังกรธาตุมืดนะครับเลเวลหนึ่ง เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีสองคนนี้เป็นคนเดียวนะครับผมที่มี เอ็ม พี ค่าโจมตีสองนะครับผมในหมู่ของ Baby Dragon นะฮะ Attack สิบ Defense แปด Speed สี่นะครับไม่มีมาท่ารวมร่างเหมือนเดิมนะครับผมมี ability ครับเข้ามาจากการไล่ปกติหรือจาก Tamer นะครับผมสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับผมถ้าเลือกอันแรกบอกว่า seal หนึ่งใบสูญเสีย skill และ ability หนึ่ง turn นะครับผมอ่าถ้าเลือกอันที่สองครับบอกว่าถ้ามี Dragon อื่นในสนามเรา seal หนึ่งใบสูญเสีย ability นานถึงสอง turn นะครับผมใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เป็น ability สุดโหดเหมือนกันครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี seal ที่ถูกโจมตีลบค่าพลังตาม seal อ่าเลเวลหนึ่งและหรือ Dragon ธาตุมืดในสนามและหรือในชายเราหนึ่ง turn นะครับผมยกเลิกโดย seal ไม่ได้ แน่นอนครับคนนี้แอบเป็นตัวปั่นเกมป่วนเกมฝั่งตรงข้ามนะครับทำให้เขาดำเนินเกมยากและในขณะเดียวกันครับการโจมตีของคนนี้เนี่ยสร้างผลลบจำนวนมหาศาลตามจำนวนของ Dragon นะครับผมซึ่งคนนี้เนี่ย มีผลอย่างมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวแสงหรือตัวธาตุมืดนะครับผมสามารถปั่นค่าพลังให้แบบ ทิ้งระยะห่างของคู่ต่อสู้ให้ลดลงมาเท่ากับ Baby ของเรานั่นเองนะครับผมเพราะเท่าที่ดูเนี่ยคือค่าโจมตี attack ของแต่ละตัวเราสิบ สิบ สิบกันน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการลด อ่า attack ลบค่าพลังฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับตัวดำก็ค่อนข้างจะดูดีเหมือนกันนะครับผมอ่ะคราวนี้ขยับมาครับผมเป็น Baby Fire Dragon นะครับผมอันนี้ธาตุไฟแล้ว Dragon level หนึ่ง เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีหนึ่ง Attack สิบ Defense เจ็ด Speed สามนะครับผมก็มี ability เข้ามาจากการไล่ปกติหรือจาก Tamer นะครับสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างครับผม อ่าถ้าเลือกอันแรกนะครับ remove พี เอ นะครับผมได้หนึ่งใบในสนามนะครับผมแล้วก็ถ้าเลือกอันที่สองบอกว่าถ้ามีเนมันทิอัสนะครับผมชุด Dragon Saga ในสนามเรา seal หนึ่งใบนะครับผมลบ Attack ตาม seal level หนึ่งในสนามและหรือในชายเรานะครับผมอานัน turn ยกเลิกไม่ได้นะครับผมอ่า แล้วก็มี ability ถัดมาครับบอกว่ามีไฟนะครับผมและหรือ Tamer อื่นในสนามเราการ์ดใบนี้โจมตี seal ลองรวมร่างได้นะครับผมเอาไว้ตัดกำลังในเรื่องของการรวมร่างฝั่งตรงข้ามนะครับผม Baby Dragon ไฟค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของ ability ที่บอกว่าลงมาแล้วลบ attack นะครับผมของ seal ตาม seal level หนึ่งในสนามและในชายเราเนี่ยยกเลิกไม่ได้เนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าจำนวนของ Baby Dragon เนี่ย มีผลมากๆในเรื่องของการตั้งบอร์ดนะครับผมคือถ้าเราตั้งบอร์ดได้เยอะยกตัวอย่างเช่นลง Baby Dragon มาได้ถึงสิบตัวแล้วนะครับผมคนนี้ลงมาในสนามปั๊บนะครับผมสามารถให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลบสิบยกเลิกไม่ได้นะครับผมผมมองว่าคนนี้เนี่ย เป็น key หลักๆ ที่จะเอาไว้บุกเลยครับนะพอลงมาปุ๊บถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ล้อเทคนะครับผมก็คือจะได้ลบค่าพลังเต็มที่เลยนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะวิ่งไปเปี้ยกันเต็มที่นะครับผมก็ตามนั้นฮะลุมถึง อ่ะขยับตัวถัดมาครับ อันนี้เป็น Baby Dragon Earth นะครับ Dragon นะครับผม เป็นธาตุดินเลเวลหนึ่ง เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีหนึ่ง Attack เจ็ด Defense สิบสอง Speed เพียงหนึ่งเท่านั้นนะครับผม ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ผู้เล่นส่วนใหญ่จะเลือกถอดออกนะครับผมไม่ค่อยได้อยู่ใน deck Baby Dragon สักเท่าไหร่นะครับผม แต่อันนี้ผมเอามากางให้ดูเพื่อให้รู้ว่าเออจริงๆมันมี Baby Dragon ธาตุดินด้วยนะครับและหรือใครจะใส่ก็เพิ่มได้นะครับผม เพราะ ability นะครับก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับผม ability เข้ามาจากการไล่ปกติครับหรือจาก Tamer นะครับเลือกหนึ่งอย่าง เอ็ม พี ที่ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้รับจากซิลนะครับฝ่ายตรงข้ามเท่ากับศูนย์แทนสอง turn เนี่ยนะก็คือเป็นตัวแบบห้าม gain เอ็ม พี กันอะไรจากซิลอะไรเงี้ยก็สามารถดูดีนะครับผมจ่ายหนึ่งลงมาแล้วก็แบบฝั่งตรงข้าม gain เอ็ม พี ไม่ได้สอง turn อ่ะจากซิลนะครับอ่าแล้วก็เลือกอันที่สองครับบอกว่าถ้ามี Dragon อื่นในสนามนะครับผมการ์ดใบนี้สามารถโจมตีด้วย defense ได้อนันต์ turn นะครับผมก็ แหมเหมือนแบบ เป็นการจิ้มเทคตัวเองให้สามารถเอา def สู้ได้นะครับ ซึ่งมังกรดินเนี่ยถ้าเปลี่ยน defense เอามาสู้เนี่ยครับจะตั้งต้นมากที่สุดในสนามนะครับในเรื่องของการแบบตั้งต้นต้นเกมในเรื่องของลูกมังกรนะนะนะครับจะเอา def ชนได้นะครับผมอ่าแต่ว่าในเรื่องของการโจมตีนะอ่า นะครับถ้าโดนโจมตีใน Attack Line ก็เอาเจ็ดรับนะครับน่ารักดีนะฮะแล้วก็มี ability ครับถัดมาบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกใช้จากสนาม สามารถแสดง Dragon สัญลักษณ์ธาตุดินหนึ่งใบในกองเราขึ้นมือได้นะครับผมเทคนี้เนี่ยแอบไปเล่นกับไกอา Dragon นะครับผมนั่นก็คือเจ้ามังกรดินนั่นเองนะฮะแบบเอาไปยืนข้างหน้าตีหนูหน่อยแล้วก็แบบเปี้ยนะครับแล้วก็กลายร่างเป็นตัวมังกรตัวเบิ่มอะไรเงี้ยคือแบบก็เป็นตัวที่แบบแอดเองก็ไม่อยากวิ่งไปตีเหมือนกันนะครับผมประมาณนั้นฮะ ขยับตัวถัดมาครับตัวนี้เป็นตัวที่แอดชอบมากๆนะครับผม เป็นธาตุแสงนะครับผมเรียกเป็นอย่างนี้แล้วกันอ่าเป็น Dragon level หนึ่งนะครับผม เอ็ม พี ค่าไล่สองค่าโจมตีหนึ่ง Attack สิบ Defensive Speed ห้านะครับผมอ่ามี skill ครับบอกว่าทำลาย Mystic หนึ่งใบที่กำลังร่ายนะครับผมจ่ายสอง เอ็ม พี ยิงแบบ interfere หนึ่งครั้งต่อเกมต่อตัว มี สี่ ตัวยิงได้ สี่ ครั้งนะครับผมแล้วก็ ability ครับถัดมาด้านล่างบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้ตกชายสามารถแสดง สามารถแสดง Dragon หนึ่งใบในมือเรานะครับผมจากนั้นร่ายฟรี Dragon ธาตุปกติแสงที่มี Attack ปกติ สิบหก ขึ้นไปหนึ่งใบ ในมือหรือในกองเรานะครับผมที่ชื่อการ์ดใบนี้ทำงาน สาม ครั้งต่อซับ โอ้สามครั้งต่อเกมนะครับผม คือ เอ๋จะบอกว่าเจ้านี่คือไปเล่นกับมังกรแสงได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมเองก็ไม่เคยเล่นกับมังกรแสง แต่ถ้าเล่นกับ deck เนี้ยจริงๆนะครับคนนี้สามารถแปลสภาพไปเล่นกับอาแมนคิดได้นะครับผมเพราะว่าตายปุ๊บโดดธาตุแสงนะครับผมลงมาที่ Attack ปกติ สิบหก อันนี้น่าจะจำได้น่าจะใช่นะครับผมเพราะว่าเล่นนานมากแล้วอ่าก็จะเล่นโดดเป็นอาแมนคิดได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราเล่นสายตรงนะครับในบอร์ดของเจ้า Dragon Cosplayer เนี่ยครับคือเทคนี้เป็นหมันครับคือไม่ได้ใช้นะครับผมใช้ในเรื่องของการใช้ skill ทำลายมิตรที่กำลังร่ายหนึ่งใบพอนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตายไป <laughs> โอเค ขยับตัวถัดมาครับ อันนี้เป็น Baby Water Dragon นะครับธาตุน้ำแล้วนะฮะเป็นเลเวลหนึ่ง เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งค่าโจมตีหนึ่ง Attack สิบ Defense เก้า Speed สี่นะครับผม คนนี้เป็นตัวปั่นเกมที่ผมชอบมากนะครับ จะทำเกมบุกก็ได้ หรือจะทำเกมเพิ่มในเรื่องของการเติม Mystic ก็ได้นะครับผม ก็คือเข้ามาจากการไล่ปกติหรือจาก Tamer นะครับ สามารถเลือกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือเลือกอันที่ หนึ่ง บอกว่า Dragon หนึ่งใบ Attack บวกสอง เอ็ม พี ลบหนึ่งใน sub turn นี้อ่านะครับผม คือต้องบอกว่าใน sub turn นี้เราสามารถแบบลงมาจิ้มเทคแล้วก็เอาตัวนั้นอะไป com รวมร่างหนีก็ได้นะอ่านะครับผม อย่างที่บอกเลยว่าถ้าจะเอา Dragon Cosplayer วิ่งไปตีใช่ไหมครับ ก็แบบอ่ะตามสภาพก็ก็จิ้มให้ Dragon Cosplayer ก็ได้นะครับผม แต่ว่ามันลบแค่หนึ่งนะครับ เท่าเท่าที่ดูก็คือจิ้มให้เพื่อนตัวเองดีกว่าที่เป็น Baby Dragon ผมแนะนำให้เป็นตัวเจ้าอ่าไม่ธาตุแสงก็ธาตุมืดในช่วงกลางเกมนะครับผมคนนั้นก็จะแบบว่าลงมา หนึ่งจิ้มศูนย์ตีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะแบบเหมือนใช้แค่หนึ่งเองคุ้มดีนะครับผม แต่ถ้า Mystic ขาดมือนะครับผมเราก็จะเลือกอันที่ สอง บอกว่าถ้ามี Dragon อื่นในสนามเรา เราจั่วการ์ดหนึ่งใบได้นะครับผมก็ดูดีเลยนะครับผมแล้วก็เป็น ability ที่ดูดีครับไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยก็คือมีน้ำหรือ Tamer อื่นในสนามเรานะครับผมเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีเนี่ยครับ seal seal หนึ่งใบติด Freeze Curse หนึ่ง turn โอ้โห ก็ต้องบอกว่าสำหรับธาตุน้ำนะครับเป็นตัวที่แบบปั่นเกมได้ดีทีเดียวเลยนะครับผมอ่ะคราวนี้ครับไปดูในเรื่องของ Mystic นะครับผม Mystic ก่อนเลยนะครับผมอ่ะไปดูใบแรกนะครับเพราะว่ามาติอัสเนี่ยเข้ามาสามารถหาทารอตนะครับผมที่มี เอ็ม พี ค่าไล่ศูนย์ได้ในชุดของ Dragon Saga ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราไปดู Mystic ใบนี้กันก่อนเลยปั๊บนี่ครับอันนี้ใบที่หนึ่งครับเป็น Dragon Water Egg นะครับผมอ่าทารอต เอ็ม พี ค่าไล่ศูนย์แน่นอนนะครับผมเป็น พี เอ อนัน turn นะครับผม ก็ ability โหดมากนะครับผมเพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยยกเลิก Mystic ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมจะทำลายจะยกเลิกจะ move หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือต้องขอยกเลิกไม่ได้มานะครับผมแล้วก็มี ability ครับบอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เนี่ยตกชายจาก skill ของ Mystic เรานะครับผมเลือกหนึ่งอย่างเลยทันทีนะครับผมก็คือ เลือกอันที่หนึ่งบอกว่าไล่ Dragon ธาตุน้ำหนึ่งใบในมือเรานะครับผมก็สามารถกระโดดธาตุน้ำได้นะครับแต่บอกได้เลยว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมในเรื่องของการไล่นะครับเนาะแล้วก็อันที่สองครับบอกว่า seal หนึ่งใบติด Freeze Curse สอง turn อันนี้แหละครับไฮไลท์จริงๆนะครับผมไข่ธาตุน้ำนะครับผมก็คือสามารถแบบ เมื่อตกชายปุ๊บนะครับผมก็ฝั่งตรงข้ามติด Freeze Curse สอง turn หนึ่งตัวหล่อๆไปนะครับผมแล้วมันจะตกได้ยังไงนะในเมื่อมันเป็น พี เอ อนัน turn ถูกไหมครับ skill ด้านล่างสุดเลยครับผมบอกว่า Sacrifice นะครับผมการ์ดใบนี้นะครับแบบ interfere ได้ด้วย Fix เอ็ม พี สองนะครับผมคือบอกได้เลยว่าถ้าไข่ใบนี้ sac ตัวเองสำเร็จนะครับแล้วก็ตกชายปุ๊บนะครับผมผลที่ตกชายนะครับผมก็จะทำงานทันทีนะฮะผมก็คือแบบสามารถไล่ฟรี Dragon ธาตุน้ำหรือว่า seal หนึ่งใบติด Freeze Curse สอง turn อ่าก็ตามนั้นครับผมเป็นตัวที่แบบว่าคือมาติอัสลงมาหยิบนะครับผมแล้วก็ ทำให้เราสามารถศูนย์กลางอะไรก็ได้ทำให้แบบฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องมานั่งปวดหัวกับการแก้ไขอะครับประมาณนั้นนะครับคราวนี้ขยับมาใบที่สองครับผมเป็น Dark Dragon Egg นะครับผมอ่า โอเคแน่นอนครับทุกอย่าง ability เหมือนกันหมดเลยนะครับผมจนกระทั่งไปถึงตกชายด้วยจาก skill ของ Mystic เลยนะครับผมเลือกหนึ่งอย่างครับถ้าเลือกอันแรกบอกว่าไล่ฟรี Dragon ธาตุมืดหนึ่งใบในมือเรานะครับผมแต่ถ้าเลือกอันที่สองครับบอกว่า seal หนึ่งใบสูญเสีย ability นานถึงสอง turn นะครับผมต้องบอกว่าสำหรับ deck ฝั่งตรงข้ามที่เป็นชอบสายตั้งสายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าไม่เจอก่อนผ่านมาตั้งแบบมาตั้งใน turn ของที่แบบเราเป็นฝ่าย diff นะครับใบนี้พร้อม sac แล้วก็ lost text การ์ดใบนั้นโลดนะครับผมก็ดูดีนะอ่า seal ลงมาแบบสามลงขอลากพวกฟีนี่อ้าวสอง sacrifice นะครับผมแล้วก็สูญเสีย ability ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็มีความแอบป่วนนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแอบเซ็งตั้งแต่ต้นเกมเลยถ้าเราเล่นก่อนนี่คือได้เปรียบมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะใบถัดมาครับนี่เลย Earth Dragon Egg นะครับผมก็ เหมือนเดิมทุกอย่างครับผม ตกชายนะครับผมจาก skill ของ Mystic นะครับผมเลือกได้หนึ่งอย่าง อันที่หนึ่งบอกว่าร่ายฟรี Dragon ธาตุดินหนึ่งใบในมือเราซึ่งแน่นอนผมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมอันที่สองบอกว่า seal หนึ่งใบไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นานถึงสอง turn แม่เจ้านะครับผมคนนี้เอาไว้ protect ในเรื่องของแบบเอ่อ Dragon Cosplayer วิ่งไปเปี้ยก็ได้นะครับผมคือคือ Dragon Cosplayer เนี่ยถ้าเล่นไปถึงกลางเกมตัวเขาจะใหญ่ในระดับหนึ่งแต่ว่าเวลาโดนยกเลิกหรือสูญเสียหรืออะไรก็แล้วแต่จะตายง่ายมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะเจ้าไข่ดินนะครับ Earth Dragon Egg เนี่ยครับก็เป็น choice ที่แบบทำให้ ทำให้เจ้า Dragon Cosplayer แข็งแกร่งนะครับผมประมาณนั้นเลย โอเค ใบถัดมาครับ ไฟนะครับผมเป็นไฟ Dragon Egg นะครับผมต้องบอกว่าเหมือนเดิมทุกอย่างเช่นกันนะฮะเพียงแต่ตกที่ว่าถ้าตกชายปุ๊บร่ายฟรี Dragon ธาตุไฟหนึ่งใบได้นะครับผมถ้าเลือกอันที่สองบอกว่า seal หนึ่งใบ attack ลบเก้าและไม่อยู่ไม่สามารถอยู่ในสภาพรวมร่างได้นานถึงสอง turn นะครับผมต้องบอกว่าอันนี้ครับเป็น choice ที่แบบทำให้แบบเหมือนโดนแบบฝั่งตรงข้ามลบปุ๊บใช่ไหมครับลดระยะห่างของค่าพลังที่เขาแบบสูงเกินอะอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า Baby Dragon มันวิ่งไปไม่ถึงนะครับผม Dragon ไฟไอเจ้าไฟ Dragon Egg เนี่ยครับก็เป็นตัวช่วยได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนั้นฮะ ใบถัดไปครับผมเป็นอืบขออนุญาตเอื้อมเออโอเค นี่ครับผม Witch Dragon Egg นะครับผมผมชอบใบนี้มากนะครับผมเพราะว่าบางทีมันเปลี่ยนรูปเกมได้โดยใบนี้เลยอะก็โอเคครับทุกอย่างเหมือนเดิมครับเมื่อตกชายจาก skill ของ Mystic เรานะครับผมเลือกหนึ่งอย่างร่ายฟรี Dragon ธาตุลมนะครับผมหนึ่งใบในมือเรา หรือเลือกอีกอันหนึ่ง seal ไม่เกินสองใบเปลี่ยนลาย คือต้องบอกว่าในเมื่อลูกมังกรของเราเนี่ยตัวมันเปราะบางใช่ไหมครับในเรื่องของการตีตัวหน้าเนี่ยไม่ค่อยเข้า เจ้าใบนี้ครับเป็นตัวที่แบบว่าสามารถเปลี่ยนแบบเอ่อ attack line defense line ฝั่งตรงข้ามได้ ไม่เกินสองใบซึ่งเราเปลี่ยนสองตัวได้เลยนะ กระตุกเทคขึ้นมาหวดเล่นนะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับไข่ใบนี้ผมบอกได้เลยว่าต้นต้นเกมผมจะหยิบบ่อยมากนะครับผมคือจะหยิบสลับกับไข่มืดเพราะว่าเจ้าไข่มืดเนี่ยครับมันจะล้อเทคได้ในเรื่องของฝั่งตรงข้ามตาตั้งเกมนะครับผมแต่ถ้าแบบเรามีไข่มืดหรือไข่อะไรก็แล้วแต่ที่เรา search ได้เยอะอะไรเงี้ยไข่ลมจะเป็น choice ที่สองที่ผมจะเลือกหยิบครับผมเพราะมันปั่นเกมต้นเกมได้เลยนะครับผม อีกใบหนึ่งซึ่งผมหาไม่เจอนะครับผมมันจะเป็นไข่ธาตุแสงนะครับผมบอกว่าถ้ามันตกชายเนี่ย จาก skill ของ Mystic ใช่ไหมครับมันจะก็จะไล่ Dragon แสงได้ซึ่งแน่นอนเราก็จะไม่ใช้เทคพวกนี้นะครับผมเราจะเล่นอันที่สองครับบอกว่าเมื่อมันตกชายเนี่ยก็คือทำลาย Mystic ได้หนึ่งใบนะครับผมประมาณนั้นนะฮะคือแบบว่า Mystic ออกแนวดูดีมากนะครับผมอ่าคราวนี้ขออนุญาตครับ ขอเคลียร์ อ่า อ่ะโอเคกลับมาที่ตัว deck นะครับผมคราวนี้ในรูปแบบของการตั้งบอร์ดอ่ะบอร์ดเละซะแล้วโอเคไม่เป็นไรครับผมคือคราวนี้ในรูปแบบของการตั้งบอร์ดหลายคนถามว่าคือแล้วตัวมันเล็กเล็กมากๆเลยมันจะสู้ใครไหวไหมนะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้ามันเจอ deck ตัวที่แบบเบิ่มเบิ่มเลยมากๆใหญ่กว่ามันมากๆครับบอกได้เลยว่า Baby Dragon เหนื่อยมากนะครับซึ่งแทบจะสู้ไม่ได้ใช้คำนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ถามว่ามันสู้ไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ไม่ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย คือในรูปแบบของสายตรงนะครับผมผมมองว่าต้นเกมเนี่ย Baby Dragon มันบุกยากนะครับผมมันบุกยากหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตั้งบอร์ดนะครับอาจจะต้องพึ่งเจ้า Baby Dragon ตัวแสงที่บอกว่าลงมาป้องกันการโจมตีเนี่ยมายืนบล็อกข้างหน้าไว้ก่อนนะครับอย่างน้อยๆฝั่งตรงข้ามก็ไม่ไม่ตีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือจะใช้ในเรื่องของ Dragon Egg ไม่ว่าจะเป็นไข่น้ำไข่ ลมไข่ มืดนะครับในเรื่องของการปั่นเกมต้นเกมนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามวิ่งมาตีเรายากถ้ามีข้ามลายก็เอาไข่ดำลอสเทคไปอะไรประมาณนี้ฮะ เราอาจจะต้องพึ่งประมาณนั้นนะครับผมและในขณะเดียวกันครับต้นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าต้องไปเอามาทีอัสมาให้เร็วที่สุดนะครับผมหลายคนถามว่าเอาเอามาทีอัสมาไม่เอาลูกมังกรมาก่อนหรอจริงๆบอกว่าถ้ามาทีอัสอยู่ในสนามลูกมังกรจะตามมาเองแบบเป็นขบวนเลยครับเพราะว่ามาทีอัสเนี่ยมี skill จ่ายหนึ่ง เอ็ม พี กระตุกลูกมังกรจากกองได้ถูกไหมฮะ นะครับผมและแน่นอนครับในเรื่องของการ search เนี่ยมันจะมาได้จากเอาเจ้า Baby Dragon ธาตุลมนั่นเองนะครับผมธาตุลมเนี่ยจะไปหยิบมาทีอัสนะครับและมาทีอัสลงมาเราก็จะได้ไข่ด้วยนะครับผมซึ่งมาทีอัสเทคลงมาหยิบ Mystic ไข่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่มีหนึ่งครั้งต่อ sub นะครับเราลงสี่ตัวใน turn นั้นเราก็จะได้เอ่อ Mystic ทั้งหมดสี่ใบด้วยกันนะครับผมก็ตามนั้นฮะ เนาะ หลังจากนั้นเนี่ยครับเราจะปั่นเกมโดยการจ่ายหนึ่ง เอ็ม พี แล้วก็เรียก Baby Dragon มาเรื่อยๆนะครับหาจังหวะจ่ายสอง skill จากกองหรือลงจากมือก็ได้ครับไล่ฟรี Dragon เออไม่ใช่ไล่ฟรีไล่ Dragon Cosplayer ออกมาตั้งครับผมเนาะคราวนี้ในเรื่องของการสร้างระยะของเกมใช่ไหมครับจะเน้นหนักไปที่ตัวแสงและตัวธาตุมืดและก็บวกธาตุไฟนะครับผมคือสามตัวนี้เป็นวัตถุดิบหลักเลยนะครับผมตรงที่ว่ามันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยปั่นป่วนมากๆนะครับผม เมื่อเรามี Dragon แบบ เยอะๆอ่าผมขอยกตัวอย่างสักประมาณผมสามารถโดด Dragon ได้ประมาณสิบห้าตัวแล้วกันอ่าประมาณนี้นะครับเจ้า Dragon ไฟเนี่ยครับมันจะลงมาโป๊ะนะครับผมแล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยลบ attack ไปเลยสิบห้าหน่วยตามจำนวนลูกมังกรนั่นเองนะฮะและคราวนี้ครับระยะห่างของเอ่อ attack เนี่ยมันถูกลดลงมาแล้วถูกไหมครับถ้ากรณีเราตีถึงนะครับผมมีตัวไหนตัวหนึ่งเนี่ยตีถึงเราก็เจาะเข้าไปเลยนะครับผมเท่ากับหรือมากกว่าเนี่ยเราก็หนึ่งตีเลยนะครับผมยกอย่างเช่น Baby Dragon ไฟหนึ่งลงนะครับผมอ่าตัวลมตีทะลุเข้านะครับก็หนึ่งตีต่อไปเลยนะครับผมอ่าแต่คราวนี้ถ้าเจอแบบลงมาเยอะๆป่วนๆอะไรมากๆนะฮะเราสามารถเอาตัวแสงนะครับผมที่แบบว่าโจมตีแล้วบวก Attack ตามลูกมังกรในสนามครับผมตัวนั้นเนี่ยจะเป็นตัวสร้างระยะห่างในเชิงบวกนะครับผมตัวไฟจะสร้างระยะห่างในเชิงลบค่าพลังนะครับผมเอาสองส่วนนี้ผนวกกันครับอ่าตัวไฟลบตัวแสงวิ่งไปตีนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันขอให้พลังพื้นฐานเนี่ยตัวไฟเนี่ยลบทะลุแล้วนะครับถ้าลบทะลุแล้วเนี่ยยังไงตัวแสงเนี่ยก็ protect แบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถ้าไม่ชัวร์นะครับผมก็เอามาทีอัสเนี่ยครับสามารถจ่าย skill หนึ่งนะครับผมมอบมอบ attack บวกอีกสองแล้วก็กันสวนใน sub turn นี้แล้วค่อยวิ่งไปตีนะครับผมจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแอบเซ็งๆนิดนึงเพราะว่าต้องทุ่มเทในเรื่องของการแก้ที่วุ่นวายนะครับผมคราวนี้เจ้าตัวดำนะครับผมก็คือ Baby Dragon Dark เนี่ยไอ้เจ้า Dark เนี่ยมันสามารถตีกดพลังยกเลิกเอ่อโดย seal ไม่ได้ด้วยนะครับก็พยายามหาจังหวะเอาเจ้ามังกรดำวิ่งไปตีนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกว่าเจ้ามังกรดำเนี่ยมันวิ่งไปตีด้วยพลังมันน้อยนะครับคือพลังมันสิบเองและคราวนี้มันจะตีกดลบตามจำนวนลูกมังกรอย่างที่ผมบอกครับต้องลุมถึงให้ได้เราต้องลงให้เยอะนะครับผม แนะนำเลยครับมาทีอัสหนึ่ง skill กันสวนให้ตัวดำนะครับผมแล้วค่อยสอง สามวิ่งไปตีนะครับจะโอเคหน่อยอย่างน้อยๆในเรื่องของการแบบ ถ้ามันสูญเสีย ability นะครับก็จะยังมี skill เอ่อในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรกันสวนให้มันนะครับผมมี skill กันสวนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการยกสูญเสียอบิแล้วก็ยกเลิก skill เนี่ยมันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแก้ยากมากขึ้นนะครับผม นะรูปเกมเนี่ยใช้ประมาณนี้เองครับที่เหลือก็ตามสภาพแล้วก็เอาไข่นะครับผมที่เรามีเนี่ยฮะใช้ตามจังหวะของเกม นะครับผมคือหลักๆผมจะเน้นไปที่ตัวแสงนะครับผมบวกพลังตัวดำตีลบตัวไฟลงมาลบพลังอะไรเงี้ยครับผมส่วนตัวแสงด้านล่างนะครับผมที่เอ่อเอาไว้ยิงมิดนะครับผมก็อันเนี้ยมันจะไล่จากกองไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามาติอัสเนี่ยมันไล่ เอ็ม พี ค่าไล่หนึ่งซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยมัน เอ็ม พี ค่าไล่สองซึ่งมันลงไม่ได้นะครับผมมันมันมาจากกองเองไม่เป็น จั่วเจอก็ลงครับผมอารมณ์ประมาณนี้ครับตั้งบอร์ดไว้เหมือนมี Mystic Card บอร์ดไว้หนึ่งตัวนะครับผมประมาณนี้เลยส่วนตัวน้ำนะครับมันจะเป็นตัวตีไว้ปั่นเกมนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวน้ำเนี่ยมันลงมา Attack บวกสองแล้วก็ชี้เอ่อ เอ็ม พี ลบหนึ่งได้ด้วยมันจะโยนให้ใครก็ได้จะชี้ให้ตัวเองก็ได้นะครับผมแล้วก็มี ability บอกว่าเมื่อมันโจมตีเนี่ย seal หนึ่งใบติด Freeze Curse เนี่ยครับมันไม่ได้มันไม่ได้กำหนดว่า seal ที่ถูกโจมตีเนาะเราสามารถปั่นเกมโดยแบบเอาตัวน้ำวิ่งไปตีคนคนหลังหรือคนหน้าอะไรก็ได้ครับแล้วก็ชี้หนึ่งคนติด Freeze Curse เล่นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะทำให้เกมเนี่ยของฝั่งตรงข้ามค่อนข้าง bug นะครับผมอย่างที่ผมบอกครับพอมาถึงตัวดินครับณจุดเนี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสกับมันเท่าไหร่คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับผมแต่ถามว่าผมถ้าเล่นสาย standard ผมใส่ไหมผมก็ใส่นะเพราะว่าแน่นอนกันฝั่งตรงข้าม gain เอ็ม พี นะครับผมแล้วก็ให้ Dragon หนึ่งใบสามารถโจมตีด้วย defense ได้ก็จิ้มตัวเองไว้ก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับผมอ่า แล้วก็ตกชาย search ธาตุดินก็หยิบตัวเองมานะครับผมถามว่าลูกมังกรเวลาถูกตีแล้วมันตายง่ายจังจริงๆมันตายอยู่แล้วครับเป็นธรรมดาเลยบางทีผมตายไปทีแบบ เจ็ดแปด ตัวเลยนะก็ตาย เจ็ดแปด ตัว เก้า ตัว สิบ ตัวตายไปเลยครับแต่ถามว่าผลที่บวกพลังนะครับของของมังกรแสงกับเจ้า Dragon Cosplayer เนี่ยก็ยังคงบวกพลังกันอยู่นะครับผม deck นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันตายอยู่แล้วนะครับผมลูกมังกรเนี่ยเราวิ่งไปบวกนะครับผมยังไงก็มีน่องบ้างแหละ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเสียดายมันเท่าไหร่นะครับผมแน่นอนแต่ว่าในเรื่องของ concept ในเรื่องของการเล่นสายตรงเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันมีขีดจำกัดนะครับผมเพราะว่าตัวแสงเรามีสี่ใบตัวไฟเรามีสี่ใบตัวดำเรามีสี่ใบเพราะฉะนั้นครับต้อง control ให้ดีครับผมถ้าแก๊งไหนมันหมดไปแล้วเนี่ยคือเป็นอะไรที่แบบหยาบแล้วครับ deck นี้สู้ยากจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการแบบโมสายอื่นๆเนี่ยครับผู้เล่นแบบ pro player เขาถึงได้เลือกโมกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้า Dragon Cosplayer ก็เลยไม่ค่อยเป็นตัวที่ถูกเลือกเท่าไหร่ ถ้าจะเล่นสายนี้จริงๆผมต้องบอกเลยว่าต้องใช้ความชำนาญสักนิดนึงนะครับในเรื่องของการเรียกพวกลากพวกนะครับผม อ่ะแล้วก็ต้องเป็นการแบบบวกแบบไม่ต้องสนใจ Mystic สักเท่าไหร่นะครับผมสร้างระยะห่างได้ก็ลุมตีกันเข้าไปนะครับทะลุก็ชนะครับผมไม่ทะลุก็แพ้แน่นอนนะครับผมสำหรับสายนี้เนาะ ก็โอเคครับผมเคลียร์นะครับสำหรับ deck นี้ใครสนใจจะหาเล่นนะครับผมก็ต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยมันหมดไปนานแล้วนะครับผมก็คือชุด Dragon Saga นะครับผมแล้วก็ชุดไทยพันด้วยถ้าจะตามหา deck นี้ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ใน Galaxy Box ซึ่ง Galaxy Box เนี่ยมันจะรวม rate rare หลายๆอย่างด้วยกันซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเปิดกี่บล็อกเพื่อจะได้ deck นี้นะครับผมมันอาจจะยากมากๆเลยเพราะฉะนั้นแนะนำครับมันเป็น deck ราคาที่ไม่ได้แพงมากด้วยหาซื้อตามร้านน่าจะง่ายครับผมเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นี่ใช้เวลายาวนานนิดนึงนะครับผมก็ว่ากันไปตามนั้นสำหรับคลิปหน้าผมจะเอา deck อะไรมา spoil ให้ดูก็รอชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ